คนไทย 30% เท่านั้นที่ดีต่อคนลาว ส่วน 70% คือคิดร้ายต่อคนลาวทั้งนั้น คนลาวทั้งหลายแหล่ให้ฟังคำนี้ไว้ให้ดี มีโพสต์เตือนบอกว่า คนลาวอย่าคิดไปทำมาหากินในประเทศไทย แล้วจะเจริญร่ำรวย มีหน้ามีตา มีชื่อเสียง หรือว่าชีวิตดีขึ้นเด็ดขาด เพราะว่าการที่มาทำงานในไทย ก็เป็นได้แค่ขี้ข้า หรือว่าผู้ใช้แรงงานเท่านั้นแหละ แต่จะไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย เพราะว่า 70% คือคนไทยเนี่ย คิดเป็นศัตรูต่อคนลาว 30% เท่านั้นที่มีความหวังดี อยากจะลบออกซะเหลือเกินนะคะพี่น้องค่ะ คำพูดคำนี้นะ เพราะว่ามีนะคะ ผู้ติดตามตั้งหลายหมื่นนะ เข้ามาเขียนแคปชั่นนี้บอกว่าคนไทยไม่ได้หวังดีกับคนลาวเลย และคนลาวหลายๆ เนี่ยที่ไปทำงานในไทยเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคนลาวดีขึ้นเลย แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแรงงาน หรือว่าแม่ค้าชาวขาย ล้วนแล้วแต่อยากเข้ามาหากินอยู่ในไทยนะคะ ทุกคนค่ะ จะมาขอเว้านะคะ เรื่องนี้นะ จากคนหนึ่งที่เราคิดว่าไทยนี่แหละคือดีที่สุดสำหรับสาวลาวคนนี้นะทุกคนเนาะ ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าพี่ๆ FC ทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนเนาะ มีโพสต์นี่บอกว่านะคะ คืออ่านโพสต์แล้วรู้สึกสะเทือนใจนะว่า เป็นหยังนะคะ คนลาวบางคนถึงได้โพสต์ข้อความที่เฮ็ดให้แตกแยกนะคะ แบบนี้ ทั้งที่ฮู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะ ว่าคนลาวเนี่ยส่วนหลายเนี่ยคือมาทำงานในไทยนะคะ เพิ่นบอกว่า อย่าคิดที่จะไปทำมาหากินใหญ่โต มีชื่อเสียงในประเทศไทย ใช้คำว่าประเทศไทยเลยนะทุกคน บ่ได้ใช้คำว่าอิหยังเลยนะ ถ้าไปเป็นขี้ข้าเขาแม่น เขายินดีต้อนรับ ไทยดีกับคนลาว 30% แต่ว่า เท่านั้น 70% คือศัตรูตัวร้ายแรง โอ้โห ร้ายกาจพี่น้องคะ เอาจริงๆ นะ และโพสต์แบบนี้คนที่เดือดร้อนคือคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทย และพอนักพูดทั้งหลายเขาออกมาพูดก็หาว่าสร้างประเด็น สร้างกระแสให้มันเป็นข้อแตกแยกนะคะพี่น้องคะ เพราะว่ามีคนลาวที่ยังมีอคติ มีความคิดแบบนี้นะคะ ทั้งที่ฮู้อยู่แล้วนะ ว่าคนลาวส่วนหลายอะทุกคนคือมาทำงานในไทยเนาะ ถามหน่อย ถ้าการที่มาทำงานในไทย มาใช้แรงงานนะ เขาไม่ได้เรียกว่ามาเป็นขี้ข้า เขาเรียกว่ามาใช้แรงงาน ซึ่งแรงงานนั้นก็คุ้มค่าสมการรอคอย อยู่ไสก็แล้วแต่ค่ะ ต่อให้เจ้าเฮ็ดงานอยู่ลาวนะ ยกตัวอย่างคือเฮ็ดงานอยู่ลาวพี่น้องคะ ทำงานอยู่ลาว แบกปูน แบกทราย ทำงานก่อสร้างอยู่ในลาว ตากแดดวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงคือกัน เข้างาน 7 โมงเช้า เลิกงาน 5 โมงเย็นเหมือนกัน 7 โมงเช้านะ ค่าแรงวันละเท่าไหร่ 100 กว่าบาท ต่ำ ให้สูงสุดไป วันละแสน เดือนหนึ่งนะ 3 ล้าน กินอยู่กับตัวเองหมดพี่น้องคะ 3 ล้านกีบ คิดดู คุ้มไหมล่ะ อันนั้นเขาไม่เรียกว่าขี้ข้าหรอ ผู้ใช้แรงงานติ และที่สำคัญนะ ต่อให้คนลาวจะเรียกตัวเองว่าสูงส่งขนาดไหน เป็นพนักงานหรือว่าทำงานเข้าการเนาะ คนลาวเนี่ย จะเรียกตัวเองว่าทำการทุกคนอะ แต่ก่อนแพรวาก็งงนะว่าทำไมคนลาวถึงชอบพูดคำว่าเข้าการหรือว่าไปการก่อน ไปการทำงานเย็บผ้าเหมือนกัน ทำงานโรงงานเหมือนกัน ทำงานออฟฟิศเหมือนกัน หรือว่าทำงานโรงงาน ก็จะเรียกว่าเข้าการ ทั้งที่พูดได้ง่ายก็คือใช้แรงงานเหมือนกันนั่นแหละ แต่เป็นหยังคนอยู่ลาวถึงเอิ้นว่าเข้าการหรือว่าทำงานทำการ แต่พอแรงงานลาวเข้ามาทำงานอยู่ในไทยเท่านั้นแหละ เรียกว่าขี้ข้า โอ้ย ซ่างบ่อายคำเว้าของตัวเองเนาะ อันนี้คือแพรวาขอเว้านะ เฉพาะบางคนนะพี่น้อง คนลาวบางคนเท่านั้นนะ บ่ได้เว้ารวมทั้งเบิดนะ ที่ยกหางตัวเองเนี่ยนะคะพี่น้องคะ ยกหางตัวเองเนี่ย ให้ตัวเองดูดีดูสูงขึ้น และเหยียบคนอื่นให้เขารู้สึกด้อยค่า รู้สึกต่ำลง บอกเลยนะพี่น้องค่ะ คนลาวที่เขามาทำงานในไทยเนี่ย เขาบ่ได้เดือดร้อนอีหยังเลยนะคะ แรงงานเนี่ย เพราะว่าเขาฮู้ดีอยู่แก่ใจว่าอันไหนดี อันไหนบ่ดี ถ้าหากว่ามาทำงานที่ไทยอ่ะ เป็นได้แค่ขี้ข้านะทุกคน คนลาวนะ คงบ่หลั่งไหลเข้ามาไทยแน่นหนาขนาดนี้นะคะพี่น้อง จนกระทั่งแทบจะย่างตำกันตายอะ เว้าตรงๆ ซะ จนแทบจะย่างตำกันอะ เอาจริงๆ ถ้าคนไหนที่เคยไปต่อพาสปอร์ตอยู่ที่สระแก้วนะ เคยไปรายงานตัว จะรู้เลยว่าเวลาที่แรงงานเนี่ยไปรายงานตัวหรือไปทำบัตร MOU ให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย โอ้โห ต่อแถวกัน เบียดกันเข้าไป แทบจะหายใจไม่ออก อันนี้คือเรื่องจริงทุกคน และคนที่ออกมาเขียนแบบนี้ว่า เข้ามาทำงานในไทยอะ มาเป็นขี้ข้า ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เป็นหยังคนลาวคือต้องหลั่งไหลเข้ามาไทย และทำไมประเทศเพื่อนบ้าน ยกตัวอย่างชาวพม่า กัมพูชา เวียดนาม ถึงได้อยากเข้ามาทำงานในประเทศไทยล่ะ โดยเฉพาะคนลาวเนี่ย วันวันหนึ่งนี่หางานเป็นว่าเล่นอะทุกคน เอ้า หางาน ปัญหาของกินที่จะลงท้องอะ ก็ไม่แตกต่างกับหาของกินหรอก เพราะว่าเราไม่มีงาน เราไม่มีเงิน เราก็ไม่มีอะไรจะกินใช่ไหม วุ่นกันอยู่ อยากจะหางานทำ เพราะว่าเราอยากจะมีกิน อยากจะมีใช้ไง ทั้งที่อยู่ในลาวบางบ่อนประกาศรับสมัครคนงานอยู่ แต่เป็นหยังคือบ่มีคนไปสมัคร ไปสมัครแป๊บหนึ่งก็บอกว่ามันหนัก เฮ็ดงานเมื่อยนะคะพี่น้อง แต่ว่าอาหารการกินมันบ่เอื้ออำนวย การอยู่ การพัก การไปมา ก็ยังไม่สะดวกสบาย ขนาดคนที่เคยไปทำงานที่จีน กลับมาลาว ไปทำงานอยู่ในลาว 15 วัน คนลาวเฮานี่ยังเฮ็ดกันได้ลงคอพี่น้องคะ ยังไม่จ่ายเงินเดือนให้ คิดดู บ่ครบเดือนบ่จ่ายเงิน โอ้ย แค่เดือนละล้านกว่ากีบ ยังไม่มีปัญญาจะจ่าย อันนั้นเขาเรียกว่าไม่ใช่ขี้ข้าเหรอพี่น้องคะ เขาเอิ้นว่าอีหยังนะคะ ส่วนมากนะทุกคน คนลาวเนี่ย แหกตาเบิ่งแน่นะ ที่มาทำงานในไทยอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเลิศหรู อาจจะบ่ได้มีชื่อเสียงอีหยัง แต่เชื่อเลย ร้อยทั้งร้อยทุกคนค่ะ มันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณมาทำงานจริงๆ ทำงานอยู่ที่ไทย ถ้าคุณตั้งใจทำงานและตั้งใจเก็บเงิน เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มี ไม่มีมากก็มีน้อยอะทุกคน คิดดู ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 300 ไล่เฉลี่ยแล้วคุณกินวันละ 100 อะ คุณเหลือแล้ว 200 อะ อย่างน้อยคุณเก็บวันละ 100 เดือนหนึ่งคุณเหลือแล้ว 3,000 3,000 เท่าไหร่ ก็เท่ากับเงินเดือนเดือนหนึ่งแล้วที่เราทำอะ อยู่ที่บ้านอะ อันนี้คือไม่ได้พูดเปรียบเทียบนะ แต่แค่เอามายกตัวอย่างให้ฟังพี่น้องคะ เดี๋ยวจะหาว่าแพรวาเนี่ยชอบเปรียบเทียบนะคะ บ่ ขนาดเว้าชัดเจนปานนี้นะคะพี่น้อง ยังมีคนออกมาด่าแรงงาน ถามว่าอยู่ลาวอะ บ่อนดีก็ดีพี่น้องคะ อยู่ไทยอะ บ่อนดีก็ดี ดีมากๆ อะ บ่อนบ่ดีก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะดีไปทั้งหมด แต่สิ่งสำคัญนะคะพี่น้อง เราต้องเห็นในความชัดเจนว่าค่าแรงมันขนาดใดนะคะพี่น้องคะ คำว่าทำงานทุกคน ไม่มีที่ไหนว่าจะไม่เหนื่อย ไม่มีที่ไหนว่าจะไม่ลำบาก แต่ถามว่ามันลำบากคุ้มไหม ถ้ามันคุ้มเราก็ต้องทนอยู่ บางคนบอกว่าเธอมาเป็นขี้ข้าคนไทย เธอก็ชื่นชมชายไทยสิ แพรวามาทำงาน อยู่ที่บ้านแพรวาก็ทำงานเหมือนกัน แต่แพรวาคิดว่าตอนนี้เรายังสามารถทำงานได้อยู่ที่ไทยเนาะ ทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะ ที่ไม่มีวันหยุดไม่ใช่ว่าเจ้านายไม่ให้หยุดนะ เจ้านายให้หยุด แต่เราอะไปทำงานพิเศษ รับจ็อบโน่นนี่นั่น เพื่อหารายได้พิเศษเสริม นี่ทุกคน คนขยันไง คนขยันมันทำให้ชีวิตเราดีแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะ และที่สำคัญเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะคะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ เราก็ต้องมีเก็บ ทำงานวันอาทิตย์เนี่ยขั้นต่ำก็ได้แล้ว ประมาณ ถ้าคิดเป็นเงินกีบก็ประมาณ 500,000 กีบนะคะพี่น้องคะ ก็วันหนึ่งก็เกือบพันอะ แพรวาไปทำงานพิเศษ คิดเป็นเงินกีบได้วันละ 500,000 กีบ คิดดูว่าเดือนหนึ่งมี 4 อาทิตย์ขั้นต่ำ แพรวาได้เดือนละ 2 ล้าน เฉพาะทำงานพิเศษวันอาทิตย์นะ นะคะพี่น้องคะ อันนี้เหรอ คือไม่มีการเจริญรุ่งเรืองเหรอ ถ้าเรามาทำงานและเราทำแบบขยันนะ แล้วเราตั้งใจทำงานนะทุกคน มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตานะคะพี่น้องคะ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ดีนะคะ บอกไว้ให้คิดนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่นีก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ผิดพลาดประการใดแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ